คุณชมล้มตึกสวัสดีค่ะ วันนี้คุณชมจะมาแชร์ข้อกฎหมายเกี่ยวกับการรื้อถอนอาคารนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าเราไม่รู้ข้อกฎหมายเหล่านี้เนี่ยอาจจะทำให้เราถูกดำเนินคดีได้ค่ะ เพราะมีพรบควบคุมอาคารเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบสอง ได้กำหนดไว้ว่านะคะ มีอยู่สองข้อนะคะ เราดูว่าอาคารของเราเนี่ยเข้าข่ายในข้อไหนนะคะ ข้อหนึ่ง อาคารจะต้องเอ่อไม่สูงเกินกว่า สิบห้า เมตรค่ะ ถ้าสูงมากกว่า สิบห้า เมตรขึ้นไป เราก็ต้องขออนุญาตรื้อถอนนะคะ ข้อสองนะคะ อาคารของเราเนี่ยจะต้องอยู่ห่างจากอาคารหรือพื้นที่สาธารณะน้อยกว่า สอง เมตรค่ะ ถ้าเผื่อว่ามีข้อหนึ่งข้อใดเนี่ยที่ที่ตรงตามข้อกฎหมายนี้ เราจะต้องขออนุญาตรื้อถอนทันทีนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าไม่ทำการขออนุญาตรื้อถอนเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดี คือจะต้องมีค่าปรับน้อยกว่าเอ่อไม่เกิน หกหมื่น บาทนะคะ หรือเอ่อถูกจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ แล้วก็ที่แย่ไปกว่านั้น ถ้าเผื่อว่าเขามาตรวจสอบแล้วเนี่ย เราทำผิดตามข้อกฎหมายนี้ แล้วเราไม่ไปแก้ไขหรือยื่นเอกสารเนี่ย เขาสามารถที่จะปรับเราได้ทุกวันนะคะ วันละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เอ่อ เอกสารถ้าเราดูแล้วนะคะว่า เออ เราเข้าข่ายแล้วเนี่ย เอกสารที่เราจะยื่นเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็จะมีหนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน โฉนดที่ดินขนาดเท่าตัวจริง แบบแปลนอาคาร แล้วถ้าเราไม่ได้ไปยื่นเองนะคะ ก็มีหนังสือมอบอำนาจหรือหนังสือยินยอม แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแบบของทางรัฐนะคะ ก็ชื่อว่าขอไข่หนึ่งนะคะ ค่ะ ซึ่งการทำการขออนุญาตรื้อถอนเนี่ยก็ใช้เวลาไม่ได้นานนะคะ ก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้า วัน หรือถ้ามีการแก้ไขเนี่ยก็อาจจะเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบห้า วันไม่เกินนี้นะคะค่ะ แต่ก็จะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเลยนะคะ ก็คือโทรมาปรึกษาคุณชมได้ค่ะ คุณชมและทีมงานทุกๆคนเนี่ยก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำทุกๆท่านนะคะ ก็เป็นข้อมูลที่คุณชมมาแชร์วันนี้นะคะ แล้วในวันต่อๆไปเนี่ยคุณชมจะหาสาระดีๆ ข้อมูลดีๆเนี่ยมาแชร์ให้กับทุกๆท่านอีกนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ